สวัสดีทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ Joyman Gallery นะ
ใช่
คืองานนิทรรศการที่จะเปิดวันนี้คือเป็นของศิลปินสัญชาติเมียนมา คือแต่ว่างานของเขาอะคือแบบดังไกลระดับแบบนานาชาติเลยนะ
ศิลปินชื่อ อ่องจอเชีย ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยครับ
อ่าเออ
ใช่
ก็คือชื่ออาจจะอ่านยากนิดนึงนะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้
ใช่
อ่ะฮะ
ตัวชื่อนิทรรศการครั้งนี้ชื่อ My Shadow
อืม
เงาแห่งจิต
งานของเขาจะเป็นแบบเป็นงานจิตรกรรมใช่ไหมแล้วก็จะแบบวาดเกี่ยวกับเรื่องแบบว่า
ใช่ การ
บริบทวัฒนธรรมของชาว
ทำวิถีชีวิตของเขา
ของชาวพม่า
เหมือนที่เซนบอกเมื่อกี้ว่าเหมือนเขาอยู่อาศัยอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำอิรวดี
อะฮะแล้วคือภาพอะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันว่าภาพของเขาอะมันจะเห็นชัดเลยว่ามันจะแสดงถึงวัฒนธรรมของเขาอย่างชัดเจนอะไรเงี้ยก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเป็นแบบเขาอยู่ตรงลุ่มแม่น้ำที่เขาอยู่อะคือฝนมันจะตกชุกตลอดทั้งปีใช่ไหมแล้วก็
ใช่ ใช่
เหมือนกับมันชื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพของเขาอะเขาก็จะวาดเป็นแบบคนถือร่มไอ้ภาพคนถือร่มอะมันก็เลยเป็นเหมือนสัญลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์ของงานของเขาเลยแล้ว
ของชิ้นงานของเขา
มันก็บอกถึงแบบว่าวัฒนธรรมของเขาแบบเราก็จะเข้าใจอะว่าแบบว่าเออของเขาเนี่ย คือมันมีความหมายอะ
อืม
ว่าแบบเออทำไมคนถือร่มแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงแล้วมันก็แบบว่ามีความเป็นมาเป็นไปอะไรแบบเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่างานจะเป็นไงบ้างแล้วก็ บรรยากาศงานเปิดวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ใช่
โอเค
โอเค
ตอนนี้เราถึงที่จอยแมนแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Joyman Gallery นะคะ วันนี้นะคะมีเปิดงานนิทรรศการ My Shadow นะคะ ของศิลปินชาวเมียนมานะคะอองจอแฮะ นะคะ
หรี่พม่าจะมวนเส้นเองนะคะ แล้วคนที่นิยมสูบมักจะเป็นคุณยาย ภาพลักษณะนี้นะคะ ที่เป็นคุณยายและมวยผม แล้วก็ดูดบุหรี่ที่เกิดจากการมวนขึ้นเองเนี่ยจริงปรากฏไปทั่วโลกมาก แล้วก็ เหมือนศิลปินก็เก็บ moment เนี้ยมาทำงานศิลปะ ต้องออกตัวนิดนึงว่านอกจากอ๋องจอเทสนะคะ จะเป็นศิลปินที่เป็นจิตรกรแล้วเขายังเป็นช่างภาพด้วย
ช่างภาพด้วย
เพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็น อ๋องจอเทสเก็บข้อมูลเองไม่ได้ search จากอินเทอร์เน็ต หรือว่าไม่ได้แบบขอรูปจากคนอื่นนะคะ จริงๆมีการทำงานเอง และรูปที่เราเลือกมานะคะอาจจะเป็นรูปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับภาพเณรที่เห็นนี่ แต่นี่คือคนสำคัญในชีวิตของศิลปินนะคะ ก็คือภรรยาและลูก ก็คือเป็นภาพของที่เรารู้เลยธนาคารนะคะ ก็คือเอามาทาหน้าอองจอเทสเนี่ย เป็นคนรักครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ในพม่าตลอด แล้วเหมือนกับว่า อย่างที่เรารู้กันว่าในพม่าไม่ใช่ประเทศที่มีเสรีมากนะ เขาเหมือนเขามีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในครอบครัวเล็กๆ ในชุมชนในลุ่มแม่น้ำของเขานะคะศิลปินเนี่ยเกิดที่ลุ่มแม่น้ำอิระวดีนะคะ มันเป็นดินแดนที่เหมือนชุ่มชื่นฝนตกตลอด
ฝนตกชุกไม่มีน้ำท่วมขังด้วย
ใช่ มีน้ำท่วมตลอด ฝนตกตลอด และศิลปินเดิมทีแล้วเนี่ยเขาไม่มีเงินเรียนศิลปะ จริงๆแล้วเขาเป็นเด็กยากจนคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเราอธิบายไว้แล้วในบทความ แต่ว่าด้วยความที่อยากเรียนศิลปะมาก ศิลปินก็เลยไปล่องเรือทำงานในเรือเพื่อเก็บเงินนะคะ มาเรียนศิลปะ แล้วในที่สุดเขาก็ได้เรียนนะคะ งานในครั้งนี้เนี่ยมันจึงเริ่มเหมือนกับว่าเราอยากเล่าถึงการเรียนรู้ของคน การศึกษาของคน เวลาเราเรียนหนังสือที่พม่าส่วนใหญ่เราจะไม่มีตังค์ไปเรียนโรงเรียนใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะเรียนกันยังไงคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเรียนกันที่วัดค่ะวัดบ้านโรงเรียนทั้งสามสิ่งนี้เป็นหัวใจสำคัญของพม่าทั้งสามสิ่งนี้จะอยู่ใกล้บ้านกันค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะส่งลูกหลานนะคะไปศึกษาเล่าเรียนที่วัดเพราะว่าหนึ่งคือศึกษาทางธรรมด้วยควบคู่ไปกับการศึกษาหาความรู้แล้วก็เป็นครรลองประเพณีที่ดีงามนะคะที่จะปลุกปั้นให้ลูกเขาเติบโตเป็นคนดี
ใช่
อ่าค่ะ
อย่างที่เรารู้กันนะคะก็คือในพม่าจริงๆแล้วเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางฐานะเยอะมากพอสมควร แล้วก็ไม่ใช่ประเทศเสรี วัดกับบ้านเนี่ยจริงๆแล้วคือเอื้อต่อกันเสมอ แล้วอย่างที่เราเห็นถึงแม้ว่าจะมีการขัดแย้งทางการเมืองอย่างสูง แต่ว่าประเทศพม่าเป็นประเทศที่มีคนนับถือศาสนาพุทธและศาสนาพุทธมีกำลังในประเทศเขาสูงมากในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมทุกๆอย่าง การส่งลูกไปอยู่ที่วัดไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายนะคะ เป็นเรื่องปกติ พออายุ 20 ลาสิกขาออกมาก็เหมือนจบมหาลัยออกมานะคะ ส่วนของผู้ชายจะเรียกว่าสามเณรใช่ไหมคะเณรส่วนของผู้หญิงจะเรียกสามเณรี
ค่ะเน สามเณรีหรือที่ภาษาพม่าเรียกว่าตีละฉินนั่นเองค่ะ
ปกติคนไทยทำเนี่ยวิธีการทำงานของคนไทยจริงๆคนไทยมีพื้นฐานศิลปะจากอิตาลีหรือว่าฝรั่งนะคะก็จะมีการแทรกสีผิวทำสีผิวต่างๆแต่ว่าของพม่าเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสในการเรียนรู้มากนะวิธีการทำงานของเขาเหมือนเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะวิธีการทำสีผิวต่างๆที่เราจะเห็นเลยมันเป็นสีผิวที่เรียบง่ายวาดเรียบง่ายเลยไม่มีการแทรกสีอะไร แล้ววิธีการที่สายตาของ น้องเนนในรูปนี้นะคะมองขึ้นไปด้านบนมันทำให้เวลาเราเข้ามาชมในนิทรรศการนี้ คือว่าด้วงชมคนเดียวอยู่หลายครั้งแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันมีความหวังนะคะ จริงภาพนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็นอย่างที่บอกว่าไม่ทราบว่าในที่อิราวดีเนี่ยตัวจริงๆไม่เคยไปนะคะแต่รู้สึกว่า อาจจะเป็นภูมิอากาศหรือว่าบางอย่างของเขาการแทรกสีในไม้ที่เราเห็นมันเป็นสีฟ้าๆมันเป็นสีฟ้าๆเขียวๆมันเหมือนมันมีความชื้นสะสมอยู่ตลอดเวลา